สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราภรณ์ เสมอทรัพย์ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป รหัสนักศึกษา 611103130 103 เลขที่ 3 ห้อง 1 ค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการผูกเงื่อนลูกเสือนะคะ ทั้งหมดจำนวน 5 เงื่อนด้วยกันค่ะ ประกอบด้วย 1 เงื่อนพิรอด 2 เงื่อนขัดสมาธิ 3 เงื่อนบ่วงสายธนู 4 เงื่อนประมง และ 5 เงื่อนตะกรุดเบ็ดค่ะ เรามาเริ่มกันที่เงื่อนแรกนะคะ เงื่อนแรกก็คือเงื่อนพิรอดนะคะ โดยเราจะมีเชือกทั้งสองฝั่งนะคะ เราจะนำปลายเชือกฝั่งขวานะคะ ทับไปที่ฝั่งซ้าย จากนั้นนะคะให้ม้วนปลายเชือกฝั่งขวาลงมา และนำปลายเชือกฝั่งซ้ายนะคะ ทับกลับไปที่ฝั่งขวา แล้วก็ม้วนปลายเชือกฝั่งซ้ายนะคะ ลงมาก็จะได้เป็นเงื่อนที่ 1 ค่ะ คือเงื่อนพิรอดนั่นเองค่ะ ซึ่งเงื่อนพิรอดนะคะ มีประโยชน์ในการใช้ต่อเชือกสองเส้นที่มีขนาดเท่ากัน และมีความเหนียวที่เท่ากันค่ะ และใช้ผูกมัดหีบห่อหรือวัสดุต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเงื่อนที่ 2 เงื่อนที่ 2 นะคะ คือเงื่อนขัดสมาธิ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องทำเป็นบ่วงก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยให้นำปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สอดขึ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เราจะใช้นิ้วชี้ในการช่วยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราล้วงนะคะนำเอาปลายเชือกออกมา แล้วก็สอดไปที่ตรงนี้ค่ะ สอดไปที่บ่วงนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการดึง นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะได้เป็นเงื่อนขัดสมาธินะคะ ซึ่งเงื่อนขัดสมาธินะคะ จะใช้ต่อเชือกที่ค่อนข้างแข็งอย่างเช่นเถาวัลย์ค่ะ และใช้ต่อได้ต่อเส้นไหมสำหรับทอผ้าค่ะ และเงื่อนที่ 3 นะคะ จะเป็นเงื่อนบ่วงสายธนูนะคะ เงื่อนบ่วงสายธนูนะคะอันดับแรกนะคะ จะทำเป็นเหมือนเลข 6 แบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะนำปลายเชือกนะคะ สอดขึ้นมาจากด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็อ้อมเชือกเส้นนี้นะคะ แล้วก็เชือกนะคะนำกลับมาสอดที่เดิมที่เราสอดไปเมื่อกี้ค่ะ จากนั้นนะคะแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยเราทำการดึงเลยค่ะ จับแล้วก็ดึงนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นเงื่อนที่ 3 นะคะ ชื่อว่าเงื่อนบ่วงสายธนูนะคะ เงื่อนนี้นะคะจะไม่สามารถเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออกได้นะคะ จะใช้คล้องคันธนูเพื่อโก่งคันธนูค่ะ และใช้ผูกปลายเชือกถังตั้งถังนอนค่ะ นี่นะคะ เงื่อนที่ 3 ต่อไปจะเป็นเงื่อนที่ 4 นะคะ เรียกว่าเงื่อนประมง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหัวล้านชนกันนะคะ เงื่อนนี้เนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ โดยนะคะเราจะนำปลายเชือกทั้งสองฝั่งนะคะ มาขนานกัน จากนั้นเนี่ยให้นำมามัดกับเชือกอีกเส้นหนึ่งค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เงื่อนนี้นะคะเขาจะสามารถดึงเข้าและดึงออกได้นะคะ ให้เราผูกทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เงื่อนนี้นะคะเขาจะมีประโยชน์ก็คือใช้ผูกขวดนะคะสำหรับถือหิ้วแล้วก็ใช้ต่อสายไฟค่ะ อย่างนี้นะคะให้เราลองดึงดูเลยปึ๊บ มันจะดึงเข้าดึงออกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำถูก ค่ะ และในเงื่อนต่อไปนะคะ จะเป็นเงื่อนสุดท้ายเงื่อนที่ 5 นั่นก็คือเงื่อนตะกรุดเบ็ดค่ะ ซึ่งเราจะทำได้ดังนี้ค่ะ เรานะคะจะนำเชือกนะคะมาคล้องที่แขนแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้จับปลายเชือกนะคะคล้องขึ้นไปอีกรอบนึงนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย จะสังเกตเห็นช่องว่างที่อยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรานะคะล้วงแล้วก็จับปลายเชือกนะคะ ออกมาแบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้เป็นเงื่อน ตะกรุดเบ็ดนะคะ เงื่อนที่ใช้ในการทำบ่วงนะคะ เพื่อล่ามสัตว์เลี้ยงค่ะ แล้วก็ใช้ผูกบันไดลิง ผูกกระหวัดไม้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ได้สาธิตเงื่อนลูกเสือครบทั้ง 5 เงื่อนแล้วนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ